พวกกูกลับมาแล้ว
จัดลิเวอร์สัก 5-0 5-0 แล้วก็ผมก็นั่งจ้องหน้ากับน้องเด็กตัวเล็กๆเลยอะแม่ง paint ลิเวอร์พูลเว้ยแล้วมันมองหน้าผมก็
อ่า
แล้วมันบอกว่าอะไรป่ะ
ว่า
แมนยูมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ยนี่ เด็ก
Glory Glory Man United
ตอนนี้เวลาประมาณ
Glory
16 นาฬิกานะครับ 45 นาทีนะจ๊ะ
Glory
ทำอะไรจ้าคนสวยทำไมถึงไม่ยอมออกจากบ้านไปสนามราชมังคลาสักที
สวยอยู่ปล่อยผมดีไหมหรือมัดผมดีกว่า
ได้หมดแล้วแต่น้องยังไงก็ได้ถ้าผมก็ได้น่ารักดีโอเคนะครับเดี๋ยวนี้เราก็จะใส่เสื้อนะครับที่มีลายเซ็นนะครับ
ทุกคนว่าเหงื่อมันจะออกแล้วลายเซ็นจะหายไปปะ
ไม่เป็นไร
ทุกคน
นี่นะครับนี่
ลายเซ็นจะหายไปไหม
เป็นไง
ที่ร้านยังขาดหรือยัง เหมือนกับเขาไม่อยากให้ ยังขาด
เอาเหรอหรือว่าน้องจะไม่มัดได้หมดยังไงก็ได้เดี๋ยวเราจะรีบไปจากบ้านจริงๆบ้านเนี่ยอยู่แถวสนามฟุตบอลนะครับห่างจากสนามฟุตบอลประมาณ10 นาทีเองแต่ว่าเดี๋ยวรีบไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะไปดูคอนเสิร์ตแจ็คสันหวังก่อน
ร้องเพลงของแจ็คสันหวังได้ไหม
จริงๆผมเป็นติ่ง GOT7 นะ
เธอร้องได้เหรอ
จริงผมร้องได้นะเมื่อก่อน
เพลงอะไรอ่ะ
หลายเพลงเลยผมฟังของ GOT7 อ่ะแต่นี่วันนี้เขามาโชว์ในทีมหวังนะ
เคย DM หาแจ็คสันหวังปะ
เคย
แล้วเขาตอบไหม
ไม่ตอบ แบมแบมตอบโอเคเดี๋ยวให้น้องก้อยเขาแต่งหน้าก่อนนะครับ
ซีโอ
จ้าแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวก่อนออกไปดูบอลนะครับต้องให้อาหารไนล่าก่อนนะครับไนล่าเฝ้าบ้านนะลูก
ลูกจ๋าไม่ได้ไปด้วยอยากไป
อะไรอะไรอุ้ยอะไรเนี่ยไนล่าอะไรเนี่ย
มันไปไม่ได้อะฝนตกด้วยคนเยอะด้วยหนูไม่ได้ไปได้ทุกที่อะไม่ได้ซื้อบัตรให้หนูอะมันราคา25,000
เฝ้าบ้านวันนี้ไนล่าเข้าใจป่ะเฝ้าบ้าน
ร้องเพลงให้กำลังใจแมนยูหน่อยค่ะ Glory Glory Man United
น้องๆแล้ววันนี้เพื่อนพาไหม
มาค่ะนัตตี้
แล้วตีใส่ชุดลิเวอร์พูลมาสิ
ลิเวอร์พูลเมื่อวานนางก็ไปตาม
อ๋อแต่ดรีมแมนยู
คุณดรีมแมนยูและคุณดรีมมาเหมือนกันค่ะแต่นั่งกันคนละโซนเลยค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวให้อาหารไนล่าก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะจ๊ะกับ The Match นี่เจอกันไหนขอดูตั๋วเลยนะครับคุณบอยโกรู้ไหมเนี่ยนักบอลแมนยูมีใครบ้างเลยตอนนี้
ไม่รู้จักครับ รู้จักโรนัลโดเนี่ยโรนัลโดก็ไม่น่าจะต่อสัญญาแล้ว
ไหนดูตั๋วเราสิ
VIP VIP
นี่นะครับขอบคุณนะครับบริษัท Advice นะครับ IT นะครับเพราะว่า Advice เนี่ยถือว่าเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ของงานนี้นะครับแล้วก็ผมเป็นพรีเซนเตอร์ของ
ครับ
Advice นะครับเป็นพรีเซนเตอร์ที่แทบจะไม่ได้ทำอะไรเขาเลยไม่รู้เขาจะถอนหรือเปล่าเนี่ย
โซนที่เราจะนั่งนะครับเป็น VIP นะครับ อยู่ฝั่งแมนยู นี่
ใช่ไหมแมนยูใช่ไหมใช่ใช่แมนยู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 โอเค
ใช่ แมนยูแมนยู
โอ้ยวันนี้ลาบเป็ดมันอร่อยเป็นพิเศษว่ะ
ทำไมอะครับ
กินหมดเลย
ทุกทีนะลาบเป็ดมันไม่อร่อยเท่านี้นะแต่วันนี้ก่อนมาดูบอลน่ะ
หันซ้ายหันขวาน่าเกลียดมากรู้เลยว่ากลัว
ไม่เมื่อกี้แฟนลิเวอร์พูลเยอะ ปกติไปกินลาบเป็ดไม่ค่อยอร่อยเท่านี้นะแต่วันนี้จะไปดูบอลน่ะลาบเป็ดมันเคี้ยวง่ายจังวะ
แต่วันนี้ เออ
โอ้ยเหมือนมั่นใจด้วยนะวันเนี้ย
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่น่าแพ้เพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือ1แมตช์อุ่นเครื่อง2นัดแรกของโค้ชแมนยู
ใช่คนใหม่
เทนฮาร์ดไม่รู้นะลิเวอร์อาจจะแค่ซ้อมผมว่าเรียกความฟิตแต่แมนยูอ่ะเต็มที่แน่แล้วจุดตกต่ำของแมนยูเนี่ยคืออะไรรู้ไหมกูบอยหมดเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันน่ะมาอุ่นเครื่องที่ไทย
ครับ
เดวิดมอยอ่ะลงคุมอ่ะแพ้ไทยนะรีซอร์ยิงนะ
เออ เออ
เฮ้ยเหรอ
หลังจากวันนั้นมาเนี่ยตกต่ำมาตลอดตกต่ำมาตลอดนี่แหละจุดเปลี่ยนกลับมาอีกทีนึงวันนี้จัดลิเวอร์สัก 5-0 5-0 แมนยูจำไว้นะครับวันนี้12กรกฎาคมใช่ไหมฮะ12กรกฎาคมนี่คือวันแรกกับสโลแกนที่ว่าพวกกูกลับมาแล้วพวกกูกลับมาแล้ว
เจอกันที่สนามนะจ๊ะ
โอ้โหฝ่ามรสุม
โอ้แต่แฟน ลิเวอร์พูลเขาก็น่ารักนะเขาก็บอกว่าแมนยูสู้ๆนะครับ
ครับ
เห็นไหมล่ะเขาไม่เห็นเราเป็นคู่แข่งแล้ว
<laughs> น้องก้อยมีความมั่นใจขนาดไหน
มั่นใจว่าก็น่าจะเล่นโอเคอะ
<laughs>
เข้ามาแล้วนะครับบรรยากาศคึกคักนะ
คึกยังไง
สวัสดีครับผม
เฮ้ย
นี่ยังไงโดนแน่นอนวันนี้
<laughs> จะให้เกียรติกันเลยไอ้สัส
ไม่เป็นไรรอวันที่กลับมาเฉยๆก็บอกแล้วแฟนผีเงียบแล้วอดทน
เออ กัดฟันยางนะเนี่ย
กัดฟันไว้
เออ
รออัพรูปทีเดียว
อัพลูกเลย
ถ้าแพ้ก็เสมอตัว
เออใช่
แต่ถ้าชนะแล้วก็พวกกูกลับมาแล้ว
มึงอย่า
แค่นั้นเองเดี๋ยวขอแวะไปบูธที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในงานนี้หน่อย
<laughs>
สปอนเซอร์หลักของงานเดอะแมทที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์แอดไวสนับสนุนเกือบ100
ผู้
ล้านนะครับ
พี่ไหนไม่อยู่
อ๋อเหรอ
พี่ไหนไม่อยู่
เอาไม่เป็นไรแวะมาบูธแอดไวครับ
มาบูธนั้นไว้นะครับ
นี่
นี่คือคุณจะมาทำอะไร
paint หน้าดิ
เพ้นเลยเหรอ
paint นี่โคตั้งแต่เด็กผมมาผมก็ paint ตอนที่แมนยูมาเตะสมัยเบคแฮมอ่ะใช่
ได้ ตอนนี้คุณนิกกี้ก็จะ
paint ด้วยกันเดี๋ยวไป paint หน้าด้วยกัน
เพ้นหน้านะ
paint หน้าด้วยกันนะครับเป็นแมนยูทุกคนนะครับ
โอเคครับ ครับ
นิกกี้โกบอยแล้วก็น้องก้อยนะครับโอ้รู้ไหมว่าสมัยตอนเด็กๆอ่ะผมอยู่นครศรีใช่ป่ะ
อืม
แล้วผมมาบินมาคนเดียวนะสมัยเบคแฮมอ่ะ
เออ
มาดูแมนยูที่เนี่ย
เหรอโอ้โห
ที่ราชมังแล้วก็ paint หน้าทั้งหน้าเลยตอนเด็กๆอ่ะ
เหรอ
สีแดงเหรอ
เป็นแบบแมนยูครึ่งหนึ่งทีมชาติไทยครึ่งหนึ่ง
ตอนนั้นเป็นศิลปินยัง
ไม่เรียนอยู่นครศรี
ไว้แต่แล้ว
ว่าแต่
เด็กเข้ากรุง
เหรอ
มาเดี๋ยวมาดูไป paint หน้ากันหน่อย
คุณนิกกี้ผมอยากรู้ว่าระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลใครมา paint เยอะกว่ากัน
เอาโซนเอานี่โซนลิเวอร์พูลเหรอ
อ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้แต่ paint ได้เขาให้เขาให้เขาให้
พอ paint ได้ คุณก้อย โซนนี้ก็เป็นโซนลิเวอร์พูล
เออดูถึงว่าไม่เป็นไรโกเราก็เนี่ยแหละเรียกว่า
เนียนเนียนมา
มิดผมมิด
ไม่เมื่อกี้ที่เรามา paint กันนะคือเขาเรียกว่าดงของลิเวอร์พูล
โดงเร็ว
นั่นน่ะดิ
แล้วก็ผมก็นั่งจ้องหน้ากับน้องเด็กตัวเล็กๆเลยอะแม่ง paint ลิเวอร์พูลเว้ยแล้วมันมองหน้าผมก็แล้วมันบอกว่าอะไรป่ะ
ว่า
แมนยูมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย
<laughs>
มันเก๋าจริงๆแต่แป๊บนึงนะคะช่วยให้ดูหัวตัวเองหน่อยได้ไหมคะ
เด็กมันดู ดูหัวก็บอยเอ้า
แทนดูหัวได้ไหมคะ
นี่ครับ
นี่นะคะ
คือแล้วทำงานง่ายมาก เอาติ๊กเกอร์ปิดเอากาวทา
เอาล่ะ
ใส่สะเก็ดแค่นั้นเอง
เอาสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
โอ้แต่นี่หาเจอง่ายมากเลยนะคะสมมติหลงกัน
กูเหมือนกับไอ้หนังไอ้เนี่ยไอ้ที่เป็นในตัวหัวล้านแล้วมีนั่นอยู่อ่ะ
จ้า เอาสวัสดีจ้า
โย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 
ดาว TikTok ดาว TikTok
นี่ดาว TikTok ดาว
โย
TikTok
สวัสดีนะ
เชียร์ทีมอะไรวันนี้เควิน
แมนยูครับผมชนะแน่นอน
แต่ว่านั่งฝั่งลิเวอร์พูล
ใช่
ใช่ไหม
อย่าไปกลัวดิ
คิดว่า
เราต้องอยู่กับคู่แข่งเรา
สกอร์เท่าไหร่สกอร์เท่าไหร่วันนี้
ผมว่า2-0ไป
ไปจัดไป
2-0นะ2-0นะ
เท่าไหร่เท่าไหร่วันนี้
ชนะอยู่แล้วแมนยูที่หนึ่งในใจ
ฟังแล้วลื่นหูสอง
บ๊ายบายเจอกันนะน้อง
เจอกันครับเจอกันครับ
ไม่ใช่
ฝ่าจะฝ่าฝูงชนได้
ไม่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแฟนคลับแบบว่าผมก้อยโกบอยนั่นก็คือกลุ่มนี่แหละกลุ่มแฟนบอลนี่แหละผมว่าใช่คนดูบอลเพราะว่าเวลาผมไลฟ์เรื่องดูบอลทุกทีอะคนดูเยอะทุกทีนะ
เหรอ ไม่จริง เวยเลยเมาส์ไลฟ์ไก่ปอยไม่เห็นคนดูเลยเฮีย
อันนั้นมันไลฟ์ขายของ
<laughs>
เคยคนดูเยอะสุดตอนไลฟ์กับน้องก้อยที่อเมริกาตอนแมนยูโดน 5-0 นะคนดู 50,000 กว่านะ
โอ้โหภูมิใจไหมกับคนดู 50,000 กับภูมิใจไหมที่โดน 50
ส่วนใหญ่ในแฟนเพจผมอะแฟนคลับคือเด็กหงนะ
ใช่
เด็กหงทั้งนั้นไม่ใช่จริงๆเด็กผีก็เยอะแต่แค่เงียบ
เงียบ
ไม่ออกตัวเข้าใจปะเข้าใจคำว่าแบบไม่อยากยุ่งกับโลกโซเชียลไหม
<laughs>
ใช่ไหมกอยเด็กผีอะ
ตอนนี้แหละครับเดินอะไรก็แล้วแต่ระวังตั๋วคุณนิดนึงนะครับตั๋วคุณมีค่ามากคุณนิกกี้ครับ VIP ครับ
ขอบคุณแอดไว้นะครับ
ขอบคุณครับ
รักแอดไว้นะ
แหม่พูดบ่อยจังเลย
พรีเซนเตอร์ สนุกไหมคุณก้อยบรรยากาศชอบไหมชอบบรรยากาศไหม
สนุกดีนะคะ ชิลดีค่ะ
สนุกสนานนะคนนะ
ใช่แล้วก็
คนก็ดูมีความสุขนะ
แต่ถ้าตื่นเต้นนะผมว่าต้องต่างประเทศว่ะ
โอ้นั่นมัน
มันเขิมกว่านี้แต่ที่เนี่ย
อันนี้เหมือนแบบเพื่อนๆกันนะ
เป็นเพื่อนๆกัน
เพื่อนๆกัน
เพื่อนๆกันเนอะ
เหมือนเพื่อนกันมามากกว่า
แต่แฟนลิเวอร์พูลน่ารักนะคนไทยนะ
เพื่อนกันมาด้วย น่ารักน่ารัก
น่ารักนะ
ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อย
มีน่ารัก
ทักทายทักทาย
แบบว่า ทับผมนะเขาคอยให้กำลังใจนะ
ครับ เขารู้อ่ะเขาเลยไม่อยากทับถมอะไรเยอะ
แล้วเนี่ยที่นั่งของเราเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยมุมธงอยู่ติดกับ
ใกล้ DKR มาก
มุมธงเดี๋ยวบูโดมาเปิดเตะมุมอะไรเงี้ยผมก็จะเดินไปแตะหลัง เอาหน่อยเอาหน่อย
<laughs> มึงไม่กลัวกาดอะไรเงี้ยตัวยังกับแลมโบ้
ผมบอยว่าถ้าผมวิ่งลงมาในสนามเหลือเกงในตัวเดียวเนี่ยแอดไวเขาจะเอาผมออกจากพรี
มาอีกเลย
รับรองได้
เซนเตอร์ไหม ต่อสัญญา
ปีหน้าปีต่อไปจะไม่มี <laughs> ไอ้นี่คือ VIP มากๆนะตอนนี้เลยบอกเลยดิมีใครบ้างอะที่เห็นอยู่นะนักเตะ
นะ เจอตอนนี้นะดาราเนี่ยเยอะกว่านักบอล
เหรอมีใครมาบ้างกูเชื่อเลย
เดี๋ยวไบรท์ก็มาเพราะ
นี้วินเมทาวินค่ะ
วินมาแล้วแล้วน้องพราวฟ้าแฟนพี่โบ๊ทเนี่ยเสียโบ๊ทเนี่ยอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพอเขายิงเข้าอ่ะบูโน่ต้องวิ่งมาตรงนี้อยู่แล้ว
เขาจะวิ่งมาหานิกกี้
เพื่อมาหาแฟนบอลเขาต้องมาตรงนี้อยู่แล้วก็เป็นพวกเราอะไล่ไปเขาไป
อืมโอเค
ซานโชเขาต้องวิ่งมาตรงนี้เผลอแรดฟอร์ดยิงเข้ากระโดดข้ามมากอดผมตรงนี้
ได้ เขากอดคุณเพื่ออะไรเดี๋ยวบอกผมหน่อยดิ
ถ้าเคยคุยกันในเยี่ยมมันไง
<laughs> ขี้โม้ใช่ไหม ไม่รู้ว่า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังไงวันนี้พี่สงสัยอย่างหนึ่งเสื้อพร้อมลายเซ็นตรงนี้
ก็เอามาขายต่อในไลฟ์นี่แหละครับ
โอเคต้องแล้วแต่เขาบอกว่าวันนี้คะแนนเท่าไหร่บอกสิ สกอร์
วันนี้ขอเบาๆแล้วกันแมนยูเฉือน 4-1 ตรงที่เราอยู่เนี่ยก็จะมีของกินให้นะครับ
มีอะไรให้มั่ง
มีขนมปังไส้กรอกนี่
หลังผัดปูให้กูจานได้ปะ
เดี๋ยวเราไปแดกที่เมืองทอง
<laughs>
บรรยากาศโดยรวมคึกคักนะทุกคนแบบว่าดูมีความสุขนะแล้วก็ตอนนี้ลิเวอร์พูลมันเอาตัวสำรองลงเยอะด้วยครึ่งแรกอ่ะโดนพวกกูจัดหนักอ่ะ
โตล่าลงไหมโตล่า
ซาร่า
<laughs>
ไม่ลงปะ
ไม่ได้ลง
ไม่น่าจะลง
ลงครึ่งหลังปะ
เดี๋ยวก็ลงครึ่งหลัง
เมื่อกี้คุณผมให้สัมภาษณ์ 4-1 นี่คืออะไร
4-1 ก็คือวันนี้ไงวันนี้ไม่ใช่กูบอยเมนนี้ นี่จริงจังเลยนะ จริงจังเลยนะ
จริงยัง
แล้วหลังๆถูกหวยบ่อยด้วย
เฮ้ย
เหมือนแมนยูกลับมาแก้บนดีกว่าเมื่อก่อนเหมือนเคยมาแล้วอาจจะมีใครไปแบบว่าทำอะไรไว้อะไม่ดีแล้วก็แพ้ที่ไทยไปครั้งนี้กลับมาแก้บน เดี๋ยวยุคผีรุ่งเรืองจะกลับมาละ
เมื่อกี้คุณบอกว่าลิเวอร์พูลส่งสำรองมาเยอะมากแล้วถ้าวันนี้แมนยูตัวจริงทั้งหมดเลยแต่มันเกิดอะไรขึ้น
แต่ยังไง
กันเนี่ยครึ่งแรกอะถ้าเรายังโดนแสดงว่า
เราล่วงรู้ตัวละ
เทนฮาร์ดมึงต้องพิจารณาตัวเองนะ
แต่เขาเพิ่งมาเองนะ
<laughs> เมื่อกี้นักข่าวถามมาว่าอยู่จนแบบจบแมตช์เลยหรือเปล่า
เดี๋ยวดูทรงก่อนเหมือนฤดูกาลที่แล้ว 5-0 4-0 ก็
<laughs>
70 นาทีก็จะกลับละ แต่ถ้าเกิดวันนี้เขาบอกเสมอโดนลูกโทษ
อ่า
ถ้าวันนี้นะอะไรเงี้ย
เอ้ยทำไมวันนี้เขาเอากฎอะไรมาว่าทำไมถึงโดนลูกโทษอะไร
มันก็ต้องมีผู้ชนะไงถือว่าเป็นการ entertain แฟนบอลไงคุณบอย
แต่วันนี้เขาไม่มีถ้วยอะไรให้
ก็อาจจะมีถ้วย
ถ้วยอะไรจ๊ะ
ก๋วยเตี๋ยว โอเคเดี๋ยวรอบอลมาครับผม
ครับผม
อยากถ่ายรูปอ่ะ เฮ้ย หมดแรง เฮ้ย DKR เซฟสวย
สวยมากสวยมาก
โอ้ยดีใจ FC มันไหมมันไหมมันอยู่นะ
มาก
มาหนุกแว่นน้อง
คือแบบยังไงก็ได้ขอแค่ไข่แตกอันนี้คือเป็นพูด
เนี่ยซันโชยิงเข้าแล้วซันโช
ใช่ คือขอแค่ไข่แตกจริงๆ
โอเคไป ดูต่อ
เหนื่อย
โอ้โหสุดยอด อะไรครับ บอกหน่อย
ย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นคลิปพวกกูกลับมาแล้ว
<laughs>
แล้วพูดไปแล้วด้วยทีหนึ่งพูดไปแล้วด้วย
ก็ตามลั่นวาจา ศักดิ์สิทธิ์
บอกแล้ว แล้วถูกหวยบ่อยด้วยช่วงนี้
<laughs> ก็ตามลั่นวาจา
โอ้โห
ศักดิ์สิทธิ์
เป็นไงบอกแล้ว แล้วถูกหวยบ่อยด้วยช่วงนี้
3-0 ครึ่งแรกพอใจไหมครับ
จบครึ่งแรกเรียบร้อย3
พอใจไหมคุณก้อย
ก็จริงๆอ่ะอยากให้แมนยูมาเรียกความมั่นใจมาหน่อยเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วมันโดนไปเยอะพอให้เขาส่งตัวสำรองลงเรายิงเขาเนี่ย
อืม
เราก็จะได้เรียกความมั่นใจ
อืม
แล้วเดี๋ยวครึ่งหลังอ่ะเขาก็จะส่งตัวจริงมาแล้วถ้าอุ่นเครื่องวันนี้ไอ้ทุกคนที่บินมาก็ต้องได้ลงครบอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเพียงแต่ครึ่งแรกเนี่ยเขาเอาเด็กลงเยอะ
อ๋อ อืม
ตัวโหดๆเขาพวกซาร่าพวกนูเนสยังไม่ได้ลง
ลูกแรกที่เข้าที่ลงยิงเข้าลูกแรก
สะใจมากสะใจมากซานโช
ดีใจมากเลยนะ
ใจมาก
ลูกสองอ่ะ
ลูกสองสวยแต่ว่ามันไม่ได้ดีใจเท่าลูกแรกแต่แบบก็ดีใจ
ลูกสองสวย
แต่ถ้าลูกสามมาแสดงว่าพ่อขยัน
และ ขยัน
ใช่ มีตั้งสามคน
มีสามกันมึงคุยเรื่องอะไรมึงเนี่ย <laughs> เขามีสิทธิ์ตีไข่แตกไหม
มี
ทัศนะคุณนิกกี้
ผมว่ายิงกันเยอะอะ
วันนี้เหรอ
วันไหนน่าจะยิงกันวันนี้
ผมว่าลิเวอร์เดี๋ยวเขาก็ต้องยิงเข้าอ่ะ สำหรับผมก็โอเคแล้วมาแล้วแมนยูยิงได้อ่ะ happy แล้วคุณบอย
นะ happy นะ
ดีกว่ามาแล้วโดน
จริง
4-5-0 ไม่เอา
จริงๆอ่ะขอลูกเดียวเราก็ดีใจแล้วนะไอ้นี่เกินฝันแล้วนะ
happy แล้วใช่ เกินฝันละ
เกินฝันจริงๆ
3 ลูกนี่ถือว่าเกินฝันละ
เกินฝันเลย
เกินมาตรฐานละ
<laughs> เอาดิ ก็เดี๋ยวรอดูอยู่
โอเคเดี๋ยว รอดูข้างหลัง
โอเค
อ๋อนี่ก็เปลี่ยนมาแล้ว จริงเขามาแล้วไม่เรา11แล้วเนี่ย
สุดยอด <laughs> Leader ลีจุฬามาแล้ว โลกก็พลาด เป็นไงครับ
อะไรฮะ
เป็นไงบ้างลูกนี้พลาด
เซ็งอยากให้เขายิงเข้า
อยากได้สินะ
ชอบนักบอลลิเวอร์พูลอีกแล้วรอ
ไม่ได้ชอบ
อะไรนะ
คนคือคนที่ยิงไม่เข้าเขาหล่อจริงๆนะคนเนาะ
ชอบนักบอลลิเวอร์พูล คนใหม่ชื่อดาร์วินนูเนส
เหรอ
หนูเพิ่งเห็นหน้าเขาเต็มๆหนูว่าเขาหล่อ
อืม
แต่ว่าเราเชียร์แมนยูค่ะ
<laughs>
กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับเด็กผีทุกคน
รัชพรรัชพร
ทุกคนดีใจมาก
ดีใจไหมนั่งคุยกันหน่อยที่โกบอยมาเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับไปดูมาก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะพี่ๆไป
มั่ง
4-0 พูนสวัสดิ์ 4-0 พูนสวัสดิ์
ทำไมมันเยอะขนาดนั้นนะคุณนิกกี้
ก็จะพูดตามตรงก็พี่ซันโชเขาคันตีน
<laughs>
ความรู้สึกแรกจากเด็กผีก่อนบอกตามตรงว่าเสมอก็ดีใจเพราะว่าปีที่แล้ว
อืม ครับ
พี่ๆยิงผม 5-0 พี่ๆล่อผม 4-0 แต่สำหรับผมนะโกบอยนะ
ครับ
ผมคิดว่าเทนฮาร์ดอ่ะเขาตั้งใจ
อืม
เพราะว่ามันคือแมตช์แรกของเขาส่วนพี่คอปน่ะก็คือซ้อมสบายๆพี่คอปก็เลยส่งตัวสำรองลงก่อนในครึ่งแรก
อืม อ่าฮะ
ส่วนแมนยูผมว่าชุดเนี้ยถ้าไม่นับแม็กไกวร์ที่เจ็บเนี่ยชุดใหญ่ละ
อืม
ก็ลงไปตบเด็กหงซะ 3-0 ครึ่งแรกแต่ผมก็คิดว่าอยากให้ตุนมากที่สุดเพราะว่าครึ่งหลังเนี่ยเดี๋ยว
อ่าฮะ
ใช
พอพี่โมซาล่าพี่เทนลงมา
่ โอ้โหทุกคนลงมาเขาแป๊บเดียว
อะไรลงมาแล้วก็กะว่าเดี๋ยวพี่ๆก็จะไปยิงพวกผมคืนเด็กผีกับคันตีนยิงพี่ๆอีกลูก
ตัวเอง คือกองหลังโฟกัสดี
วันนี้กองหลังดีมากนะเล่นดีเลยอ่ะ
บายี่อ่ะบายี่หัวแตกได้มั้ง
บายี่เล่นดีมาก
ลูกเกมครึ่งหลังเนี่ยโดนบุกซะส่วนใหญ่
ใช่แต่ก็ยังเซฟได้
กองหลังเล่นดีกองหลังทั้งกอง
ใช่แล้วพี่โกก็เก่ง
พอมีตั้งก็เซฟ
เออแกเซฟหลายลูกเด้อ
อืม
ดีใจไหมคุณก้อย
ดีใจมากทุกคนเสียงแหบ
สำห
รู้สึกฮึกเหิมมากเหมือนเป็นลบ
รับผมนะคนจะว่าเป็นถ้วย AIS
ถ้วยพินิจ
เป็นถ้วยผีพินิจหรือถ้วยอะไรก็ตามแต่มันฮีลใจผมได้มันทดแทนใจผมได้
ทดแทน
มันทดแทนสิ่งที่ผมโดนมา 5-0 4-0 ผมลืมไปละ
ใช่
ที่กูจำได้คือตอนนี้ 4-0 พูนสวัสดิ์
อ่า
อย่างเดียวเท่านั้นก็พี่ๆเด็กผมก็ไม่เป็นไร
ครับ
ถือว่าซ้อม
ซ้อมซ้อมซ้อม
นะครับถือว่าพี่ๆทำให้เด็กแมนยูที่เขาเครียดมาตลอดทั้งฤดูกาล
เออมีความสุข
ได้มีรอยยิ้มได้มีความสุข
อย่างน้อยมันก็จารึกนะ
ว่าครั้งหนึ่ง
ว่าครั้งหนึ่งมาไทยอ่ะ
ก็เชื่อผมเถอะแดงเดือดอะไม่มาไทยอีกสัก 30-40 ปีอะ
จริง
มันลงศิลาจารึกมันเป็นแบบปมในใจเลยนะไอ้เชี่ยเอ้ย
ก็ congratulations to
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
Manchester United fan นะครับ now we got win it trophy already
<laughs> เทปนี้ขอบคุณนะผู้ใหญ่ใจดีนะ
บริษัทแอดไวนะครับที่ให้ตั๋วนะครับทั้งโ
ครับ
ก้อย
กบอยนะครับน้องก้อยแล้วก็นิกกี้นะครับแล้วก็เป็นสปอนเซอร์หลักด้วย
ขอบคุณนะคะไว้
ครับ
ในการจัดงานครั้งนี้นะคะ
นะครับ ของ The Match ในครั้งนี้นะครับแต่สำหรับผมว่าเขาจัดการแข่งขันจัดได้ดีนะ
ถ้าเกิดลองย้อนไปดู ลูกแรกที่เข้านะ
โอ้โหมีความสุขมาก
ก้อยกับนิกกี้แม่งกระโดดแบบกอดกันแบบว่าไอ้เหี้ยเหมือนว่ากูปลดล็อกปลดอะไร
โอ้โห
ใช
มี
สักอย่างใช่ปะ
ค่วามสุขสุดๆ
ลูกแรกอะโหดสุดเลย ลูกแรกมันเหมือนแบบว่า
น้องก้อยไม่เคยไปดูบอลมาก่อนด้วย
ไม่เคยค่ะ
มันต่างกันไหมระหว่างดูที่บ้านกับ
ต่างค่ะ
ดูในสนาม
มันรู้สึกว่าเราต้องส่งกำลังใจให้เขามากอะรู้สึกแบบรู้สึกท่วมท้นอะ
เอาตรงๆนะคุณก้อยนะผมว่าคุณส่งกำลังใจให้มากเกิน
<laughs> หนูรู้สึกว่า DKR ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะรู้สึกว่าเขาควรจะต้องแบบได้รับพลังใจของเราไปคือแฟนแบบฟังแฟนหงเขาก็จะพูดเหมือนพูดเสียงดังอ่ะเขาก็จะตะโกนอ่ะ
กูนี่แบกโหดจริง เออ เออ อืม
ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลแล้วหนูรู้สึกว่าเราจะยอมแพ้ที่นี่ไม่ได้เราต้องตะโกนออกไป
ใช่แล้ วก็มีแฟนผีคนหนึ่งบอกให้ผมมันเป็นแกนนำในการเชียร์ด้วย
แล้วคนที่นั่งข้างพี่นิกกี้ก็ตะโกนยูไนเต็ดยูไนเต็ดตะโกนคนเดียวแล้วหนูรู้สึกว่าคนนี้แหละคือคนที่เราต้อง support หนูก็เลยตะโกนด้วย
คือผมอะเข้าใจแฟนแมนยูนะก็บอยเพราะว่าเราพูดอะไรไม่ได้แล้วเขาแฟนแมนยูก็พูดคำเดียวกับผมเลย
อืม
fighting fighting ก็คือสำหรับ
เหมือนคน
เออ
ผมมันเด็กผีอะคือมันเก็บกดไง
เก็บกดจริง
มันเก็บกดคือเราอยู่ใต้ตีนลิเวอร์พูลไง
ได้ตีมา นานกี่ปีวะ
ก็ตั้งแต่โอ้โหพี่คอปมาซันเซอร์ไปอะ
มันเซอร์ไปละ
เราก็อยู่ใต้ตีนลิเวอร์พูลมาโดยตลอดแล้วก็เราก็ไม่ได้แบบว่าอยู่
อืม
top 3 top 4 เราหลุดไปถึงอันดับ6ไงแต่พอพี่เทนฮาร์ดมายุคสมัยมันก็เปลี่ยนแปลง
เรียโฟด้วย
เป็นกูไม่ได้ของกูก็หมั่นไส้ไม่ยอม
โอบอยตอนจบเกมอะ
เออ
ผมเกือบวิ่งลงกลางสนามนะ
กูเห็นแล้ว
ดีนะ
วิ่งเข้าไปฉลองอะ
ดีนะอย่าลงไปนะ
ไอ้เหี้ย ไม่งั้นแล้วโดนแบนทั้งช่องเลยนะกูบอกก่อนนะ
ใช่อย่านะ
ก็แฟนลิเวอร์พูลนะครับก็หยอกเล่นนะครับยังไงก็ยอมรับเสมอว่าสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้หรอก
หยอกหยอก
ใช่ถ้าในนัดจริงตอนนี้นะคะ
นะครับ เพียงแต่ว่าบังเอิญว่านัดนี้
ชิวๆให้เรานะ
ชิวๆเขาชิวๆให้เราเราก็เล่นกันดีด้วยปิดท้ายคลิปนี้1 2
ครับ
ปิดท้ายไปแล้ว
3 พูดพร้อมกันนะครับพวกกู
พวกกู
กับ
กลับมาแล
กลับมาแล้ว
้ว
เย้